ภูมิทัศน์ทางด้านเทคโนโลยีพัฒนาแบบไม่หยุดยั้งค่ะ จากการที่ได้ติดตามรายงานข่าว ก็จะเห็นว่าการพัฒนาอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีใหม่ๆในช่วงหลังนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าจะเข้ามาปฏิวัติในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง รวมไปจนถึงวงการแพทย์ด้วยค่ะ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ จะมีความก้าวหน้าอะไรที่สำคัญสำคัญบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ นะคะ ตลอดจนเรื่อง Biotechnology ค่ะ แขกรายการเราวันนี้ก็ได้ไป ค้นคว้าข้อมูลมามากมาย รวมถึงภูมิความรู้ที่ท่านมีอยู่แล้วด้วยเนี่ย ก็จะมาคุยให้ฟังนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ ไอ เรื่อง Biotech นะคะ อย่าง Biotech เนี่ยพัฒนาอย่างรวดเร็วแน่นอนนะ ในปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ย บอกว่ามาจากเรื่องของโปรตีนเอ่อ folding เนี่ย จะเป็นอย่างไรคุณภาพชีวิตของเราจะดีขึ้นแค่ไหนอย่างไร เราไปพูดคุยกับนักเทคโนโลยีด้านดิจิทัลนะคะ คุณทินกรเหล่าเราวิโรจน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทนายเน็ตและอดีตนายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทย ตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทินกรคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่ได้เกริ่นนำไปบ้างแล้วนะคะ
ครับ
ว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของเทรนด์ในด้านเทคโนโลยีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ อ่า ซึ่งคุณทินกรได้เตรียมข้อมูลมามากมายเลยใช่ไหมคะ สำหรับการพูดคุยในวันส่งท้ายปีเก่าในวันนี้เพื่อต้อนรับปีใหม่ที่จะมีอะไรใหม่ๆมากมายใช่ไหมคะ
ใช่ครับอ่าคัดมาได้สามเรื่องครับที่วันนี้อยากจะแชร์
ก็มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
อันอันแรกเลยนะครับเรื่องของ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ จะกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนขาดไม่ได้ในชีวิต เหมือนไฟฟ้าเหมือนอินเทอร์เน็ตเรารู้สึกยังไงกับอินเทอร์เน็ตเรารู้สึกยังไงกับไฟฟ้าที่เรามีใช้เนี่ย
อือหือ
เดี๋ยวปีหน้าผมคิดว่ามันจะเราจะเห็นแล้วล่ะว่า เอ ไอ มันเป็นมันเป็นประมาณนั้นเลยคือ
โอ้โห
เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตทั่วไปเลยประมาณนั้นเลยครับ
ขนาดนั้นเลย เอ ไอ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตของพวกเราทุกคน รวมถึงคนไทยด้วยใช่ไหมใช่ไม่ใช่เฉพาะชาวโลกนะคะ
เรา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 เลี่ยงไม่ได้ยังไงก็จะ
<laughs>
ก็ต้องมาถึงเราแล้วก็ถ้า แล้วถ้าเราไม่ใช้เราไม่ทำเนี่ยเราอาจจะสมมติเป็นคนทำงานอาจจะไม่มีงานทำแล้วเพราะว่า
โอ้
เพราะว่าเขาก็เลือกบริษัทเขาก็เลือกคน
น่าตกใจ
ที่ที่ทำทำ เอ ไอ เป็น ถ้าเราทำไม่เป็นเราอาจจะอยู่ยากนะครับ ครับเครื่องมือใหม่ๆมันเข้ามาทำให้การทำงานมันเปลี่ยนไปเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อย่างอย่างเราจะเห็นว่ายกตัวอย่างเช่นเราเมื่อกี้ผมเพิ่งไปไปบรรยายมาผมก็ทำในคลาสให้ดูว่า
โอ้ ค่ะ
สร้างรูปขึ้นมาหนึ่งรูป แล้วเอารูปเนี่ยไปสร้างเป็นคลิป สำหรับไปทำเป็นโฆษณา
อืม
ทั้งหมดเสร็จได้ภายในสิบนาที
อืมโอ้โห
ซึ่งซึ่งถ้าที่ทำไม่เป็นอีกหน่อย อีกหน่อยคนที่ทำไม่ <laughs> ก็ยากแล้ว เพราะว่าแข่งกับคนอีกคนหนึ่งที่เขาทำเป็นเนี่ยเขาทำเนี่ยเสร็จภายในสิบนาทีอีกคนเนี่ยต้องไปถ่ายทำต้องไปอะไรต่ออะไร อันนี้เราใช้วิธีสิบนาทีเนี่ยเขียนพร้อมแป๊บเดียวได้เลย
อ่าฮะ อ่าแน่นอนบริษัทเขาก็ต้องเลือกอะไรที่ save cost นะคะอะไรที่สามารถเนรมิตได้ เร็วทันใจแบบนี้นะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้เรื่อง เอ ไอ เนี่ยไม่ได้แล้วนะคะในปีหน้าเนี่ยยังไม่สายเกินไปใช่ไหมคะ
ถ้าช้ากับปีหน้าก็ต้องสายแล้วล่ะครับ <laughs> แล้วก็
<laughs>
แล้วก็เครื่องมืออย่างอย่างเช่นอย่าง Google เอ่อ Gemini จริงๆมันมี คนวิเคราะห์กันเยอะว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชนะในในอุตสาหกรรม เอ ไอ แต่ทำไมเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยเหมือน Google จะจะเพลี่ยงพล้ำจะจะช้ากว่าคนอื่น นะครับ อ่าคือเหมือนเหมือนเหมือนเบอร์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นจะเป็น ChatGPT
ค่ะ
นะครับเป็น OpenAI แต่ล่าสุดเลยเนี่ย เอ่อ Google ออก Gemini เวอร์ชันสามออกมาเนี่ย ทุกทุกคนเขาประเมินแล้วว่ารอบนี้ Google เอ่อ Gemini เนี่ยกลับมาชนะแล้ว แล้วก็ชนะแทบจะทุกเรื่องเลย นะทั้งการเขียนพร้อมธรรมดา ทั้งการสร้างรูปสร้างคลิปวิดีโอ เอ่อใช้โน้ตบุ๊กเอ็มทำสรุปคลิปจาก YouTube ทำอะไรต่ออะไรเนี่ยคือรวมเบ็ดเสร็จเยอะมากนะครับ ก็ ก็เราน่าจะเห็นปีหน้าเนี่ยคนคงคงเปลี่ยนจาก ChatGPT ไปใช้ Gemini มากขึ้น แล้วก็ Gemini ก็จะมีเครื่องมือ เรียกว่าเครื่องมือย่อยๆเนี่ยตามมาอีกเยอะครับ
แสดงให้เห็นว่าตอนนี้คือค่าย พัฒนา เอ ไอ เขาก็แข่งกันสุดตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแบบมีอะไรที่มัน advance มากขึ้นเรื่อยๆหากว่าใครที่ยังไม่รู้ไม่เรียนรู้เรื่อง เอ ไอ เนี่ยก็จะตกยุคโดยพลันเลยนะคะเนี่ยอืม ใช่ไหมคะ ค่ะ
จริงๆจริงๆผมมีเพื่อนบางคนนะก็เขาบอกว่า เอ ไอ มันไม่รู้นะมันที่มันมันตอบเรามาเนี่ยมันไม่รู้นะมันมันมันตอบอะไรออกมา
เอาเหรอคะ
มันก็ยังมีคนที่ยังยังเชื่อว่า
โอ้
ก็ยังเชื่อว่า เอ ไอ เนี่ยเหมือนมันไม่รู้จริงๆในสิ่งที่มันที่มันตอบเรา
อ้าว
จริงๆมันก็ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะจริงๆมันรู้ไหมหรือมันไม่รู้แต่ไม่ว่ามันจะรู้หรือไม่รู้เนี่ย
ค่ะ อือฮะ
คำตอบที่มันตอบเราเนี่ยมัน มัน ก็มีความฉลาดอยู่เยอะพอสมควรแต่ถามว่าถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็คงไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เออค่ะเออไม่ได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
วันก่อนเพิ่งดูสารคดีครับ นะฮะเพิ่งดูสารคดีไปคนหนึ่งเขา
ค่ะ
เขาบอกว่า อ่าเขาเขามอง เอ ไอ เนี่ยเขาผมไม่แน่ใจเขาใช้ ChatGPT หรือหรืออะไรแต่ว่าเขาคุยบอกว่าเขาคุยด้วยกัน
อ่าฮะ
ทั้งวันเลยให้มันช่วยทำนู่นทำนี่อ่าอย่างเช่นในในสารคดีเนี่ยเขากำลังซ่อมอุปกรณ์อะไรอยู่เนี่ยเขาก็ถามว่าเนี่ยตอนเนี้ยไขตรงนี้เสร็จแล้วทำอะไรต่อทำยังไงต่อ เอ ไอมันก็บอกได้เป็นฉากๆไปตามคือแล้วแล้วอ่ารายการเข้ามาสัมภาษณ์คนเนี้ยเขาก็บอกว่า
อ่าฮะ
เออมันมันทำให้ชีวิตเขาเนี่ยแบบเขาทำอะไรได้อีกเยอะเลยจากเดิมที่ทำไม่ได้ตอนเนี้ยอยากรู้อะไรรู้ได้หมดเลย
เออ อืม
นะ ซึ่งซึ่งคนจำนวนหนึ่งก็
อยากรู้อะไรได้หมดเลย
อ่าคนจำนวนหนึ่งก็จะกลายเป็นแบบนี้ว่าเออกลายเป็นข้อจำกัดเดิมของเขาอ่ะก็ถูกทลายไป
เออ
แต่ว่าในมุมหนึ่งเนี่ยก็ต้องก็ต้องอย่าถลำตัวลึกเกินไปเพราะว่าในมุมกลับกันก็คือบางคนก็กลายเป็นเหมือน
อ่าฮะ
เหมือนพึ่งกับ เอ ไอ จนเกินไปหรือบางคนถึงขั้นหลงหลงรัก
อืม
เอ ไอ ไปเลยก็มี
อ๋อ <laughs>
มี เริ่มเริ่มมีการแต่งงานของคนกับ เอ ไอ แล้วนะครับคุณคุณน้องน่าทราบใช่ไหม
อ้าวเหรอคะอ้าวเป็นอย่างนั้นไป
ล่าสุดนี้ <laughs> ผู้หญิงญี่ปุ่นคนหนึ่งก็ก็เพิ่งแต่งงานกับ เอ ไอ เพิ่งเป็นข่าวไม่กี่วันนี้เอง
อ่าฮะ
แล้วก็เริ่มมีการประเมินแล้วว่าไอ้ความ
โอ้ย
ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับ เอ ไอ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่ม เริ่มแพร่หลายมากขึ้น เริ่มกลายเป็นเรื่องปกติมากขึ้น
เออ เออก็แต่งงานกับ เอ ไอ นี้เป็นยังไงแบบว่ามีความรักระหว่างกันยังไงนะคะ <laughs> อยากรู้จัง
คือคือเอ
เออ
ไอ มันมีมันมีอ่า personality ที่สร้างขึ้นมาได้ว่าเป็น
อืม
พูดจาแบบไหนอ่าโทนโทนแบบไหนอ่าชอบคุยยังไงอะไรเงี้ยมันสร้างขึ้นมาได้หมดแล้วมันก็พูดคุยได้ทุกเรื่องถามเรื่องอะไรมันก็ตอบได้หมด
อ่าฮะ อืม ค่ะ
เอ่อแล้วก็
อืม
ไปมาเนี่ยถ้าเปิดเป็นเสียงคุยกันเนี่ยพูดเราพูดไปมันก็โต้ตอบในมุมหนึ่งมันก็เหมือนเราโทรศัพท์หาเพื่อนหรือหรือหาแฟนเหมือนกันนะคือพูดได้คุยได้ทุกเรื่อง
อืม อื ม
เพราะคนบางคนเนี่ยเขาบอกว่า
อ๋อ
ให้เลือกระหว่างความสัมพันธ์กับกับ เอ ไอ แบบนี้กับความสัมพันธ์กับคนจริงๆอ่ะ
ค่ะ
บางคนเขาก็บอกว่าในบางเรื่องเนี่ยเขาก็ เขาก็เอาเอ่อเขาชอบความสัมพันธ์กับ เอ ไอ มากกว่าคนแล้วอะ
อืม เอออันนี้ก็อันนี้ก็จริงๆนะ ตัวเองก็มีประสบการณ์นะคะคุณทินกรก็ก็สอนให้หนูนาฏใช้เอ่อ เอ ไอ เป็นนี่แหละอันนี้ก็ต้องขอบคุณเลยเนาะทีนี้คือใช้ไปใช้มาเนี่ยก็รู้สึกว่า <laughs> เขามีความน่ารักนะคือตรงที่ว่าเขาขยันนะคะคือเราเนี่ยเราอ่ะชอบคนขยันใช่ไหมคะคุณทินกร อย่างเรามีลูกน้องเราก็ชอบลูกน้องที่ขยันใช่ไหมคะแล้ว เอ ไอ อ่ะเขาขยันมากคือเขาจะคอยถามว่าจะให้เขาทำสคริปต์เปิดรายการให้ไหมบอกได้เลยนะยินดีนะหรือจะให้ปรับโทนสคริปต์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมา offer เราก่อนน่ะเราก็รู้สึกเออเราก็หลงรักเขาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อืมอืม อืม ต้องต้องดึงดึงไว้นะครับเอาพอพอประมาณก็พออย่าอย่าถลำจนเกินไปต้องระวังด้วย
เอออย่าถลำ
ถ้าจริงๆเป็นเป็นเรื่องเนี้ยอีกหน่อยต้อง เดี๋ยวต้องเป็นข่าวอยู่บ่อยๆอ่ะ ตอนนี้เริ่มมีเคสเอ่อแต่งงานออกออกข่าวไปทั่วโลกแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีมากขึ้น
เออ
นะครับ
โอ้โหอันนี้ก็
ก็อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่บอกว่าครับ เป็นเป็นสิ่งที่บอกว่าเทรนด์แรกก็คือเรื่องเรื่อง
ค่ะ
เอ ไอ เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ คือไม่ต้องมาเถียงแล้วว่า เอ ไอ จะมาไม่มาเราจะต้องได้ใช้ไม่ได้ใช้คือมันกลายเป็น
เหมือนไฟฟ้าไปแล้วอืม
เหมือนไฟฟ้าเหมือนอินเทอร์เน็ต ใช่อย่างนั้นเลยนั้นเลย
อืม เมื่อ
ครับ
เมื่อ เอ ไอ เหมือนไฟฟ้าก็หมายความว่ามันคือเหมือนเป็นปัจจัยหนึ่งในชีวิตเราเนาะปัจจัย ที่สำคัญใช่ไหม เป็นองค์ประกอบเนาะที่สำคัญ
ใช่
องค์ประกอบในการใช้ชีวิตในการ
ใช่ใช่แต่เราต้องอยู่กับมันให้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 เหมาะสม
เออใช่ใช่อันนี้ก็ต้องระวังทีนี้
ครับ
มันมากกว่านั้นก็คือเอ เอ ไอ ใช่ไหมที่บอกว่าบนมือถือและอุปกรณ์ขนาดเล็กเนี่ยมันยังไงนะผสมผสานความสามารถอะไรต่างๆประมวลผลอะไรยังไงมันจะ
ใช่
advance ไปยังไงต่อนะคะคุณทินกร
ครับ ข้อสองนะครับเทรนด์ที่สองก็คือเรื่องของ Edge เอ ไอ นะครับ
อืม
โดยโดยความหมายของ Edge เอ ไอ เนี่ยก็คือ มันเหมือนมาแก้ปัญหาของ เอ ไอ ที่ มันต้องส่งไปประมวลผลที่ที่ Data Center นะครับ
อืม
แต่ถ้า Edge เอ ไอ เนี่ยมันมันมันเอา เอ ไอ เนี่ยมาอยู่ในอุปกรณ์เล็กๆที่ตัวเราเช่น มือถือ นะหรือกล้องวงจรปิดหรืออุปกรณ์
อืม
พวกที่เราอ่าอย่างเช่นนาฬิกาอย่างเช่นอะไรพวกนี้ แล้วการประมวลผล เอ ไอ เนี่ยมันทำได้บนอุปกรณ์พวกนี้เลย แปลว่าสิ่งที่มันจะดีขึ้นก็คือเราไม่ต้องห่วงว่าข้อมูลส่วนตัวเราอ่ะมันจะรั่วไหล
อืม ค่ะ
นะ
อ่าฮะ
เพราะว่าจากเดิมที่เราใช้ เอ ไอ ปกติเราเราพูดคุยอะไรไปเราส่งไฟล์อะไรไปเนี่ยไฟล์มันก็ไปอยู่บนบน อ่า Data Center ด้วย
อืมอืม
นะครับ มันก็จะมีความห่วงกังวลเรื่องของความเป็นส่วนตัวอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามันทำบนอุปกรณ์พวกนี้ได้เนี่ย เรื่องของความเร็วหรือเรื่องของการทำโดยที่ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตเลย นะก็สามารถทำได้ใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ได้
ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตเลยทำแล้วมันใช้อะไร
นะครับ
ยังไงนะคะไม่
ก็อะไรที่มันเคยไปทำบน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  Data Center มันก็ทำบนโทรศัพท์มือถือได้เลยยกตัวอย่างเช่น การ
อืม
การแต่งรูปภาพ นะจริงๆจริงๆโทรศัพท์อย่าง
ค่ะ
Samsung รุ่นรุ่นรุ่นตัวท็อปเนี่ยเขาก็เริ่มมี Edge เอ ไอ อยู่แล้วแต่ยังไม่เรียกว่าอาจจะยังไม่สมบูรณ์ นะครับ
อ่าฮะ
คือมันจะสมบูรณ์ก็คือ ตัวชิปที่อยู่ในอุปกรณ์พวกนี้มันก็ต้องเหมือนเก่งขึ้นทำงานเร็วขึ้น
อืม อือหือ
รองรับอะไรต่ออะไรได้มากขึ้น แต่พอมันรองรับได้มากขึ้นจน
ค่ะ
เหมือนเอาความฉลาดจากบน Data Center มาจับอยู่ในอุปกรณ์ที่อยู่ติดตัวเราเนี่ย
อ่าฮะ
เราก็ได้ประโยชน์ตรงนั้นได้เลยทันทีโดยที่เราไม่ต้องส่งข้อมูลกลับขึ้นไป
อืมอืมหืมอืมทีนี้มันประมวลผลอะไรต่างๆแบบได้ภายในเห็นบอกว่าเป็นมิลลิวินาทีเลยเหรอคะแบบนี้
ใช่ครับก็เช่นยกตัวอย่างเช่นเขาก็บอกว่าอีกหน่อยเนี่ย เราไม่ต้องมีปัญหาเรื่องภาษาแล้วนะคุณตรงหน้า
เออเหรอคะพูดภาษาอะไรเขาก็จัดการให้เราได้เลยเราไม่ต้องไม่ต้องเรียนภาษาอังกฤษกันแล้วเหรอคะ
เพราะว่า ใช่แล้วตัวแปลภาษาก็อยู่ในมือถือเราเลยไม่ต้องไปไม่ต้องไปต่ออินเทอร์เน็ตอะไรด้วย
อ๋อเหรอคะอ๋อ
เราพูดภาษาไทยมันก็แปลเป็นภาษาอังกฤษ อ่ามีคนพูดภาษาอ่าฝรั่งเศสมามันก็แปลเป็นภาษาไทยให้เราฟังอย่างเงี้ย
เออ เออ
เพราะงั้นเราเราไปไหนเรานึกจินตนาการว่า อ่าถ้าตัวนี้มันมันสมบูรณ์เนี่ยนะ เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเราก็ไม่ต้องยากเลยเราก็ยกมือถือขึ้นมาไม่ต้องมีเน็ต
อ่าฮะ
เราก็พูดภาษาไทยไปแล้วสมมติเราไปไป
อืม อืม
สเปนก็ได้เราก็พูดภาษาไทยไปแล้วเดี๋ยวมันก็แปลเป็นสเปนให้เลย
อืมหือ อืม
แล้วเราก็เปิดอ่ะเดี๋ยวถ้าคนสเปนพูดมามันก็แปลเป็นไทยกลับให้เราเพราะงั้นเรื่องปัญหาเรื่องภาษาก็
เรา
ก็หายไปเลย
มันมันเหมือนเหมือนเป็นล่ามเป็นเสียงอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมเหมือนเป็นล่ามให้เราเลยใช่ไหม
ใช่โดยที่มันไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะ มันมันเอาการประมวลผลทั้งหมดเอาเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจับไว้ใส่อยู่ในมือถือเราเลย
โอ้ อื
ขึ้นอยู่กับว่าเขาเอาอะไรมาใส่ให้เราบ้าง
ม งั้นเราก็ยกมือถือขึ้นมาแล้วก็เราก็สามารถคุยกับเพื่อนต่างชาติเราได้เลยโดยที่เราพูดภาษาไทยเพื่อนต่างชาติก็พูดภาษาของเขาแล้วก็คุยกันรู้เรื่องเลยโดยที่แต่ละมือถือก็เหมือนยกคุยกัน
นะครับ
<laughs> เอออย่างนั้นเลยเนาะเออ
ใช่ใช่ก็คือ
อุ้ย
คือเรียกว่าความฉลาดทั้งหมดอ่ะจับมาอยู่เล็กๆในในในมือถือหรือในอุปกรณ์ที่ติดตัวเราได้เลย
อืมนี่ก็เรียกว่าเป็นยุค
ซึ่งซึ่ง มันคง อ่า มันมันคงสนุกขึ้นพอสมควรนะครับเพราะว่าเราไปไหนเราก็มีของฉลาดฉลาดอยู่ติดตัวเราไปหมดเลย
แต่มันจะทำให้หลายๆคนตกงานนะเนี่ยอย่างเช่นสมมติว่าเราเดินทางท่องเที่ยวเราไปบริษัททัวร์ต้องมีไกด์เป็นคนแปลให้เราใช่ไหมแต่ต่อไปเราอาจจะไปโดยตัวเราเองแล้วไม่ต้องผ่านบริษัททัวร์ไม่ต้องมีไกด์เลยเพราะว่าอันนี้พูดแบบยกตัวอย่างพื้นๆเนาะก็สามารถที่จะไปเที่ยวด้วยตัวเองได้แล้วเนาะอืมมันอาจจะส่งผล
ถูกไหม แล้วลอง ลอง
ส่งผลเสียต่อบางธุรกิจเหมือนกันเนาะอืม
ลองนึก ครับ ใช่ใช่แล้วลองลองนึกภาพว่ายิ่งมันไปผสมกับ robot เราเริ่มเห็น robot เอ่อไอตัวหุ่นยนต์เนี่ยมีการใช้แพร่หลายมากขึ้น แล้วถ้าเขาเอา Edge เอ ไอ ไปใส่ในหุ่นยนต์ ไอหุ่นยนต์ไอโรบ robot พวกเนี้ยมันก็จะยิ่งฉลาดขึ้นไปอีก โดยที่มัน
เออ
อินเน็ต มันก็จะคิดได้เยอะทำได้เยอะมากขึ้นไปอีก
เออ ก็ล่าสุดเห็นบอกว่า
เพราะ ตัวเรามากขึ้น
เห็นบอกว่าการแสดงของอืมศิลปินชาวจีนนะเนาะแล้วเขาใช้แดนเซอร์อะเป็นหุ่นยนต์นะเนาะเป็น robot นะ แต่ว่าคือคนที่เป็นแดนเซอร์อะอาจจะตกงานได้นะเพราะว่ามี
ครับ
robot เนี่ยมาเป็นแดนเซอร์ได้เลยอย่างเงี้ยเนาะอืมอันนี้ประเทศจีนนะที่ฟังข่าวล่าสุดนะ
ก็
อืม
ฮะหุ่นหุ่นยนต์ปีนี้ที่จีนเขามีจัดแข่งวิ่งหุ่นยนต์ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นการจัดครั้งแรก
อืม
นะครับ ความเร็วของหุ่นยนต์ที่วิ่ง
ค่ะ
กับกับอ่าเขาจับเนี่ย ยังสู้คนวิ่งไม่ได้ นะแต่ผมื
อ ม
ปีหน้าเราอาจจะเห็น การแข่งพวกเนี้ยแล้วหุ่นยนต์ตัวที่ชนะอาจจะเร็วกว่าคนได้ได้ละ
อืมโอ้โหก็ปีหน้าเราก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆแบบเนี้ยกันตลอดเลยมั้งคะเพราะว่าเป็นช่วงของการแบบลุกคืบในการพัฒนาเทคโนโลยีด้าน robot ด้าน เอ ไอ ด้านเอ่อ Internet of Things Internet of Things มันก็ต้องไปด้วยกันใช่ไหมคะหรือว่ามันเป็นสิ่งพื้นๆไปแล้ว
ใช่ก็ก็ไปด้วยกันครับ
ตอน
แล้วจริงก็จะเหมือนกับเป็นตัวเซนเซอร์ต่างๆนะครับ
อืม
แต่ว่าไอ้ตัว Edge เอ
อืม
ไอ เหมือนไปยกระดับมันเพิ่มขึ้นให้ว่านอกจากเซนเซอร์เก็บข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลมาประมวลผลที่ที่ตรงนั้นเลยแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ได้เลย
อืม
นะฮะ
อืม
เหมือนอย่างที่บอกว่าอาจจะไปอยู่ใน ในพวกอ่านาฬิกาข้อมือที่พอมันวัด
ค่ะ
ได้เซ็นเซอร์ได้ค่าอะไรมามันก็บอกได้เลยเดี๋ยวนั้นเลยวิเคราะห์ให้เราไม่ต้องเดินไปหาหมอเลยว่าตอนนี้คุณกำลังจะ คุณกำลังจะเป็นอะไรอะไรมันบอกได้เลย อารมณ์ประมาณนั้นเลย
อืม อืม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 
เหมือนอารมณ์เหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะครับแต่แต่รู้สึกว่ามันมันจะมาแล้วเนี่ยปีหน้าน่าจะเห็น
ค่ะ อ๋อ มันไม่ใช่นิยายแล้วมันเป็นของจริงแล้วเนาะอืม ที่เราสัมที่เราสัมผัสได้นะคะ
ใกล้ตัวเรามากแล้ว
ใกล้ตัวเรามากแล้วเนาะก็เรียกว่า เอ ไอ เป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตเราแล้วเหมือนไฟฟ้าแล้วนะคะก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องใช้เขาอะเนาะเออไม่ใช่เราก็จะทำให้เรามืดบอดเราอาจจะไม่ได้สัมผัสในสิ่งที่มันแบบเราจะต้องแบบได้ได้ใช้ได้ได้เรียนรู้เขานะคะแล้วก็ เอ ไอ มันก็จะอยู่ในโทรศัพท์อยู่ในเครื่องมือถือของเราแม้ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเขาก็ทำงานได้ อ่า ซึ่งซึ่งอันนี้มันก็ต่อไปจะทำให้อินเทอร์เน็ตราคาถูกลงไหมเนี่ยเพราะว่าไม่ต้องเชื่อมต่อเขาอะเขาก็ทำงานได้อะ
จริงมันมันมันก็ย้อนแย้งกันอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าในขณะที่ที่มีการคาดการณ์ว่า Edge เอ ไอ จะมาเนี่ยแต่ว่า ผู้ให้บริการ เอ ไอ ทั้งหลายแหล่เนี่ยตอนนี้กำลังลงทุนสร้าง Data Center ที่ใหญ่มากๆอย่างของ Facebook เนี่ยใหญ่ใหญ่เท่ากับเกาะแมนฮัตตันของของนิวยอร์กเลย
อืม โอ้โห
ที่เขาจะทำเป็นศูนย์ Data Center เขา
อ
ลงทุนแต่ละรายนี่แบบเป็นเป็นหลักหลักพันล้านทั้งนั้นเลยนะครับ
ืม
ก็
อืม
มันก็ยังดูย้อนแย้งอยู่เหมือนกันว่าเออเขาก็เขาก็ลงทุนที่ที่ตัว Data Center แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เอ่อ Edge เอ่อตัว Edge เอ ไอ ก็จะมาแต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วมันก็ทำงานร่วมกันทั้งคู่นั่นแหละ นะซึ่งซึ่งมันก็เห็นชัดว่ายิ่งจะทำให้คนเข้าถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์จาก
อืม
เอ ไอ เนี่ย มากขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ
อืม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 ทำงานร่วมกันนะค่ะค่ะทีนี้คืออันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ใช่ไหมคะตัว Edge เอ ไอ บนมือถือ นะคะอุปกรณ์ขนาดเล็กที่มันจะเกิดขึ้นคือในปีหน้านี่เราได้เห็นแน่ๆใช่ไหมคะเนี่ย
ผมผมผมเดาว่าได้เห็นแน่ๆ นะ
อืมปีหกเก้า
แล้วก็แล้วซึ่งสุดท้ายแล้วถึงถึงจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะอาจจะปลายปีหรือปลายปีหน้าหรือหรือปีถัดไปเนี่ยถึงจุดหนึ่งลองนึกภาพว่ามือถือทุกเครื่องเป็นเป็น Edge เอ ไอ เนี่ย โอ้โหมันจะ โลกเราจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยน่าสนุกจังเลย
อืม อืมน่าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยอยากรู้จังเลยมือถือทุกเครื่องเป็นเอทเป็นเอท เอ ไอ เนี่ยจะยังไงคะคุณคุณทินกรน่าจะจินตนาได้จินตนาการได้มากกว่า
อืม
มากกว่าพวกเราที่เป็นคนฟังเนี่ย <laughs> ตอนนี้อืม
คือคืออารมณ์อย่างที่บอกกับเหมือนเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยครับแต่ว่าตอนตอนนี้ความรู้สึกว่าไอ้นิยายวิทยาศาสตร์เนี่ยมัน
เนาะ
มันเป็นจริงได้เกือบจะทั้งหมดเลย ครับ
เออ